ครับ ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณหลวงป้อพระครูพิสารธรรมาธร ประธานสาธารณสงเคราะห์จังหวัดเจียงฮาย วัดป่าสักน้อย เจ้าคณะอำเภอเชียงแสน วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งใน 17 วันที่ผ่านมา ที่วัดพระธาตุดอยเวา Sky Walk เหนือสุดในสยาม วัดพระธาตุดอยเวา ได้ออกแจกข้าวน้ำหื้อกับคณะศรัทธาสาธุชน มีทั้งเครื่องอุปโภคบริโภค แต่สิ่งที่จำเป็นก็คือข้าวน้ำและผลไม้ที่เฮาทำแจกทุกวัน ตั้งแต่วันที่ 10 ตี้ได้รับปี้น้องจาวบ้าน ป้อแม่ปี้น้องได้รับผลกระทบจากพายุยางิ หรือว่าฝนตกหนัก จ๋นทำหื้อเมืองแม่สายเนี่ยถล่มทลาย กลายเป๋นทะเลโคลน จ๋นเถิงวันนี้ผ่านมา 17 วัน ก็ยังบ่เรียบร้อย โดยเฉพาะขี้โละขี้เปอะตี้เฮาว่าเต็มบ้านเต็มเมือง วัดพระธาตุดอยเวาก็บ่ได้นิ่งนอนใจ๋ ได้รับความเมตต๋าจากหลวงป้อพระครูพิสารธรรมาธร ได้หื้อโอกาส ได้ฝากข้อคิดว่าในยามตี้ยากไร้ยากจ๋นในขณะนี้ตี้จาวบ้านเปิ้นตกตุ๊กข์เนี่ย อยากจะหื้อมีโรงทานตี้ทำทุกวัน ฉะนั้นแล้ววัดดอยเวาก็บ่ได้นิ่งนอนใจ๋ ได้รับความเมตต๋าจากหลายภาคส่วน โดยเฉพาะท่านดอกเตอร์อุษณี มหากิจศิริ คุณแม่อาริมา แซ่ตั้ง พร้อมด้วยคณะญาติธรรมทุกท่านทุกคนตี้เป๋นลูกศิษย์วัดพระธาตุดอยเวา ครูบาอาจ๋ารย์ ตลอดไปจ๋นเถิงน้องๆ ทีมงาน Sky Walk วัดพระธาตุดอยเวา พระภิกษุสงฆ์สามเณร ก็ได้ร่วมกั๋นประกอบอาหารวันละบ่ต่ำกว่า 1,000 ชุด ซึ่งหลักๆ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทั้งเช้า ทั้งภาคบ่ายและเย็นเนี่ยประมาณ 120 กล่อง สองเวลาก็ 240 มีเจ้าหน้าที่ทหาร 240 กล่อง ส่วนตี้เฮานำไปแจกเนี่ยก็เกือบ 1,000 กล่องต่อ 1 วัน ช่วงหลังมานี่ประมาณ 4-5 วัน เฮาก็ทำผลไม้ไปแจกตวย เพื่อตี้จะหื้อเปิ้นได้กิ๋นข้าวแล้วก็ได้กิ๋นผลไม้ เพื่อเป๋นหื้อกำลังใจ๋ วัดพระธาตุดอยเวาก็เลยบอกจาวบ้านว่าตราบใดตี้ขี้โละขี้เปอะยังบ่หมดเมือง ก็จะทำอาหารโรงทานแจกอย่างนี้ทุกวัน ไปจ๋นกว่าเมืองแม่สายจะเข้าสู่ภาวะปกติ ก็อนุโมทนาบุญตึงท่านนายอำเภอ ท่านนายกเทศมนตรี ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ตี้ได้จ้วยเหลือเมืองแม่สาย บ่ว่าตี้เฮาไปปะไปปบเจ้าหน้าที่ทหาร เจ้าหน้าที่ตำรวจ ครูบาอาจ๋ารย์ คณะสงฆ์ทุกคนตี้เข้ามาร่วมไม้ร่วมมือ ร่วมแรงร่วมพลัง จ้วยเมืองแม่สายในคราวครั้งนี้ ต๋นตั๋วอาตมาภาพเองพร้อมด้วยคณะพระภิกษุสงฆ์วัดพระธาตุดอยเวา วัดพระธาตุดอยตุง ท่านพระปลัดบรรเลงกิจ ท่านพระครูกิตติเจติยานุกูล พร้อมด้วยคณะสงฆ์ก็เช่นเดียวกั๋น ตั้งแต่ตี 5 จ๋นเถิงเวลา 11 โมงตี้จะเริ่มแจกข้าวแจกอาหาร ปัจจุบันนี้ก็เหลือชุมชนเกาะทราย ไม้ลุงขน เหมืองแดงนะครับ ผามควาย ตี้ยังบ่เรียบร้อย จาวบ้านก็ยังโหยหาเรื่องอาหารก๋านกิ๋น เพราะว่าขณะเนี้ยโรงทานตี้เปิ้นก็กึ๊ดว่าน้ำมันหมดไปแล้ว ก็เลยว่าเริ่มจางลง หรือว่าเปิ้นออกนอกพื้นที่ไปจ้วยตังอื่น แต่จริงๆ แล้วขี้โละขี้เปอะ จาวบ้านยังเข้าบ้านบ่ได้ ประกอบหุงหาอาหารบ่ได้ บางตี้น้ำประปาก็บ่มา ไฟฟ้าก็บ่มา เพราะว่ามันเป๋นช่วงภาวะวิกฤต ตังเจ้าหน้าตี้เปิ้นซ่อมแซมก็คงใจ๊เวลา ฉะนั้นแล้วฝากเชิญชวนศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ใผตี้ใจ๋บุญร่วมบุญร่วมกุศล อยากจะทำข้าวกล่องโรงทานแจก อยากจะจ้วยเหลือในส่วนต่างๆ เรียนเชิญเจริญพร วัดพระธาตุดอยวาว ขอเป๋นสะพานบุญและเป๋นศูนย์กลาง ในก๋านจัดส่งหื้อเถิงมือป้อแม่ปี้น้อง อย่างเช่นตะวานี่ก็มีวัดบางนาในนะครับ ท่านเจ้าอาวาสพระอารามหลวงตี้กรุงเทพฯ เปิ้นก็มาแจกของคณะสงฆ์อำเภอพาน ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญทุกท่าน และก็อนุโมทนาบุญไปถึงคณะศรัทธาสาธุชน กราบขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงป้อประธานสาธารณสงเคราะห์จังหวัดเจียงฮาย หลวงป้อพระครูพิสารธรรมาธร คณะสงฆ์ทุกภาคส่วนนะครับ ก็อนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนตี้ได้ร่วมบุญในคราวครั้งนี้ จงมีกิ๋นมีใจ๊ บ่อดบ่อยาก เจริญรุ่งเรืองสมปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ เปิ้งก็ว่าบ่หันน้ำแข็ง บ่ได้อู้เถิงหยังสักอย่าง เปิ้นมีบ่ากล้วยก๋า หรือว่าฝรั่งนะครับ จะยากก๋านนะครับ ต้องขออภัยตวย เปิ้นมีฝรั่งนะครับ เป๋นผลไม้มาแจกตวยเน่อ
นะครับ แล้วก็มูลนิธิครอบครัวมีสารยา
ก็ลำบากหน่อย เพราะว่าเราจะแจกตามที่ลงมาเอาเนาะ ไม่เผื่อกันนะครับ เพราะว่ามันยุ่งๆ เนาะ ทุกคนต้องมารับเอาเองนะครับ จะง่าย ยายรออยู่นั่นเลย เดี๋ยวไป เอาเท่าที่พอกินเนาะ จะได้เผื่อแผ่ข้าวสองชุดนะครับ ข้าวมีกี่คนกับข้าวมีไหม อ้าวข้าวเนาะนี่ไงข้าวมันไก่เลยมีกี่คนนะ5 คนโอ้ ผลไม้นี่ครับก็ ผลไม้อะไรก่อน ถอย ใจเฮ้ยครับแจกกันก่อนเนอะครับอนุโมทนาบุญเนอะมาช่วยบ้านช่วยจองโยมทั้งหลายเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจทุกคนทุกท่านนะครับ อ๋อคนนี้ดีละคนนี้ดีละ คนไหนกินข้าวแล้วเอาผลไม้ก็ได้นะครับเนอะ ครับกินข้าวหรือยัง อ๋อครับมีน้ำดื่มก็ ขอให้ท่านเจริญแจกผลไม้เขาหน่อยกินแล้วเป็นเศรษฐีเนอะกินแล้ว